กระถางกลมปากบนลายเชือกพันจะมีด้วยกัน 4 ไซส์ มีไซส์ S ไซส์ MM ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะคะ จะมีด้วยกัน 2 สี มีสีขาวควันบุหรี่แล้วก็สีน้ำตาลเข้ม ตัวนี้เป็นไซส์ S นะคะ ปากกว้างอยู่ที่ 25 เซน ความสูงอยู่ที่ 20.5 เซน น้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลนะคะ แล้วก็ตรงตูดของเขานะคะ ตัวนี้ไซส์ MM นะคะ ปากกว้างอยู่ที่ 30 เซน ความสูงอยู่ที่ 24.6 เซน น้ำหนัก 1 กิโลครึ่ง ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นไซส์ M นะคะ ปากกว้างอยู่ที่ 35 เซน สูง 28 เซนนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 2 กิโลครึ่งนะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านใน แล้วก็ตรงตูดนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ปากกว้างอยู่ที่ 40 เซน ความสูงอยู่ที่ 33 เซน น้ำหนัก 3 กิโลครึ่ง เป็นลายนะคะ แล้วก็ด้านใน